อ่าสวัสดีครับ ก็ หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่ผมได้เลนส์ตัวใหม่มานะครับ เป็น เจ้าตัวนี้นะครับตัว Tamron นะครับ ยี่สิบแปดสองร้อย ทีนี้โอเคพอเราได้เลนส์มาแล้วเนี่ย สิ่งที่มันขาดอยู่นะครับก็คือตัว protection นะครับตัว filter protection lens นะครับซึ่ง เจ้า Tamron ตัวนี้เนี่ยใช้ filter ขนาด หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร นะครับ ก็ เลยไปไล่หา filter ที่จะเอามาใช้เป็นตัว protection นะครับ ซึ่งมันก็จะมี เป็น protection ปกติแล้วก็เป็น uv filter ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ไล่ไล่ดูปรากฏว่ามันก็จะมี uv filter ที่ ก่อนหน้านี้ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็ลองหาเพิ่มดูนะครับ ปรากฏว่ามันก็จะมี filter ที่ราคา แพงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ หลายเกรดทีเดียวนะครับ ก็จะมีทั้ง multi-coat นะครับ มีทั้ง อะไรอะเกรดที่สูงๆขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวถูกๆนะครับ ที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เลยเอ๊ะ โอเค ไหนๆเราจะซื้อ filter แล้วเนี่ย มันมีตัวเกรดที่เป็นเกรด ปานกลางกับเกรดถูก นะครับ ก็เลยลองซื้อมาดูดีกว่า มาเปรียบเทียบกันให้ดูว่ามันจะมีอะไรแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ก็โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ผลลัพธ์ของภาพที่ถ่ายได้กันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองโดยที่ เดี๋ยวจะถ่ายด้วย ตัว กล้องตัวเลนส์เปล่าๆนะครับ ไม่มี filter แล้วก็จะใส่ filter เข้าไปทีละตัวนะครับ เปรียบเทียบให้ดูทั้ง การที่ถ่ายปกติแล้วก็ถ่ายย้อนแสงนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง อ่าครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายกันเลยนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปรวมตอนที่ ดูภาพเต็มๆตอนท้ายกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ filter นะ โอเค ก็ถ่ายไปแล้วนะครับ แล้วผมจะใส่ filter ตัวราคาถูกนะครับ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาในราคาประมาณ สามสิบ กว่าบาท นะครับ ก็ อันนี้พยายามใส่ให้สุดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีแสงลงแสงลอดอะไรเข้ามาอีกนะครับ โอเค ถ่ายนะครับ อ่า แล้วก็ จะใส่ filter ตัวที่ แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ สามร้อยไม่ใช่สิ เอ่อ จำไม่ได้ละ แต่หลายร้อยอยู่นะครับ ก็ เกรดจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะมี multi-coat ให้นะครับ อ่าครับเดี๋ยวขอดูภาพหน่อยนะ ซึ่งโอเคอันนี้ผมถ่ายตามปกตินะ ถ้าถามผมมันก็คือณตอนนี้ถ่ายไปไม่เห็นอะไรความแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการถ่ายแบบย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมถอด filter ออกก่อน ก็คือตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ข้างหลังเรานะครับเดี๋ยวเราถ่ายย้อนแสงกัน โอเคก็อันนี้ไม่แน่ใจนะจะไม่เห็นเลยแหละเดี๋ยวผมปรับกล้องให้มัน ใกล้ๆพระอาทิตย์นิดนึงนะครับ ให้มันย้อนแสงแบบเต็มๆเลย แป๊บนะครับ อ่าอันนี้เราไม่น่าจะเห็นภาพในจอนะครับเพราะว่า มันสะท้อนมโหฬารเลยโอเคผมไม่ได้ใส่ filter นะ สิ่งที่เห็นนะครับก็จะมี flare นะครับเกิดขึ้น ช่วงนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะใส่ filter ตัวที่ ราคาถูกก่อนนะครับ อ่านะครับ อันเนี้ยเห็นชัดเลยว่า flare ขึ้นมาเยอะมากนะครับ ผมถอดออกนะครับ แล้วก็จะใส่ filter ที่ราคาสูงขึ้นไปนิดนึง อ่านี่ก็พอจะมี flare อยู่บ้างนะครับ แต่ flare เนี่ย ถ้าเทียบกันนะครับ จะเห็นว่า flare มันน้อยกว่านะครับ ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันซึ่งจริงๆอันนี้นะมันพอจะช่วยได้ถ้าเราใส่ hood นะอันนี้ก็คือใส่ hood เข้าไป ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ hood อยู่นะครับมันก็จะ เห็น flare เยอะหน่อย นะครับ ใส่ hood เข้าไป มันก็จะลดตัว flare ลงไปได้ แต่จากตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัว filter ที่มีราคาถูกนะครับ มัน โอเคละมันเป็นตัว protection ให้เราได้ก็จริงอยู่นะครับ ก็คือ protection lens กันเศษหินเศษอะไรพวกนี้กระทงกระแทกกับหน้าเลนส์เราตรงๆ แต่ว่า มันก็ทำให้ภาพเรา แย่ลงไปได้เหมือนกันนะครับในบางสถานการณ์ ทีนี้เนี่ย โอเค ผมจะทดสอบให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ อันนี้เป็น filter สองตัวนะ ลองดูการสะท้อนแสงนะครับนี่ ต่างกันไหม เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลยนะอ่า นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับโอเคอีกอันหนึ่งก็คือ สองตัวนี้ตัวหนึ่งมันจะเป็น multi-coat อีกตัวหนึ่งมันจะไม่ได้เป็น multi-coat นะครับ หยดน้ำลงไปนะ หยดเดียวพอ นี่นะครับ สังเกตหยดน้ำ นะครับ เห็นไหมว่าตัวที่มันโค้ดมานะครับตัวนี้นะครับมันน้ำมันจะไม่เกาะแล้วก็เวลาเราเช็ดนะครับ ผมเช็ดมันเหมือนกันนะ เนี่ย นะครับ น้ำมันแทบจะหายไปหมดเลยนะครับ ในขณะที่อันเนี้ยดู ก็ อันนี้ก็เป็น อีกอันหนึ่งนะครับที่เห็นความแตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าจะเลือกเอา filter ที่ เป็นแบบไหนมาใช้นะครับอันนี้คือแค่ตัว uv filter นะ ก็จริงๆน่าจะเป็นตัวส่วนใหญ่ที่เราเอามาใส่หน้าเลนส์กันเลยแหละเพื่อ save ไอ้เจ้าตัวกล้องของเราตัวเลนส์ของเรานะครับไม่ให้เกิดปัญหา ทีนี้ไหนๆก็ลองแล้วนะผมก็ยังไม่ได้ลองเขาบอกว่าเจ้าเลนส์ ตัวนี้นะครับ ของ Tamron เนี่ยมันก็จะเคลือบมาอย่างดีเลยเหมือนกัน นะครับ อืม นะครับ ไม่มี ไม่มีหยดน้ำเกาะนะครับ แต่จะเป็นเหมือนคราบ น้ำที่เกิดขึ้น ผมว่าไม่แน่ใจเราอาจจะไม่เห็นนะ อ่า นะครับ มันก็จะเป็นแค่คราบน้ำที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็เช็ดออกง่ายทีเดียว โอเค ก็ คร่าวๆนะครับ อันนี้แค่เป็นตัว multi-coat ธรรมดานะครับ อันนี้ ก็น่าจะเป็น การแชร์ไอเดียให้นะครับ แชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้เป็นตัวเลือก ในการเลือกซื้อ filter มาใส่กล้องใส่เลนส์เรานะครับ ว่า ควรจะเอาแบบไหนนะครับสำหรับใครที่งบ น้อยเนี่ยก็ ไม่มีปัญหานะครับ ใส่ตัวถูกผมเองก็ยังมีตัวถูกใส่อยู่กับเจ้าตัว ตัว macro เหมือนกัน เพราะว่า ที่เวลาเราถ่าย macro เนี่ยมันเข้าใกล้วัตถุเยอะนะครับ มันโดนนู่นโดนนี่นั่นก็เลยใส่ตัวถูกไว้นะครับ แต่เนี่ย อันเนี้ย เห็นแล้วว่ามันมีความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับ ก็คง เดี๋ยวคงต้องซื้อเจ้าตัว filter ใหม่มาใส่กับเจ้าตัว เก้าสิบ macro กันนะครับ โอเค ก็อันนี้มีแค่นี้จริงๆนะครับ ขอบคุณครับ